สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อู่ตรัยมอเตอร์เซอร์วิสจังหวัดนครปฐมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ พาชมบรรยากาศอู่กันค่ะ เชิญชมเลยค่ะ เปิดตัวกันที่คันแรกเลยนะคะ อย่างคันนี้นะคะ ได้ทำการติดตั้งเครนนะคะ แล้วก็พร้อมทำแก้ไขดัดแปลงกระบะนะคะ แล้วก็ทำสีด้วยค่ะ สำหรับคันถัดมานะคะ ลูกค้าเนี่ยสั่งเปลี่ยนกระบะค่ะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยนะคะ กระบะเดิมเนี่ยจะเป็นกระบะไม้นะคะ แล้วเราเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นกระบะเลสนะคะ แผงมีเนียมค่ะ ตอนนี้กำลังขัดกันอยู่เลยค่ะ สำหรับคันถัดมานะคะ ลูกค้าเนี่ยซื้อกระบะมาเองนะคะ เป็นกระบะมือสองนะคะ ให้ทางเราเนี่ยมาติดตั้งนะคะ ทางเราก็จะมีการใส่กันมอเตอร์ไซค์เพิ่มนะคะ หลังจากที่เราทำการ ดัดแปลงแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยเนี่ยเราจะทำการทำสีต่อค่ะ สำหรับคันด้านหลังที่ทุกท่านเห็นนะคะ จะเป็น Isuzu ป้ายแดงนะคะ NMR มาจาก Isuzu กาญจนบุรีนะคะ ลูกค้าเนี่ยสั่งต่อกระบะนะคะ นี่ทางช่างของเราเนี่ยกำลังทำที่กันมอเตอร์ไซค์อยู่เลยค่ะ สำหรับฮีโน่คันนี้นะคะ ลูกค้าของเราเนี่ยเดิมเนี่ยเป็นตู้ 3 บานนะคะ มีการดัดแปลงนะคะ จะเป็นตู้ 10 บานรอชมผลงานกันนะคะ สำหรับคันนี้ที่ลูกค้าเห็นนะคะ ตอนแรกเนี่ยลูกค้าเนี่ยรถคันนี้ค่ะโดนชนมาตรงกระบะเนี่ยยุบลงไปเลยนะคะ ทางอู่เนี่ยนะคะก็จะมีการทำกระบะใหม่นะคะ แล้วก็พร้อมทำสีเหมือนใหม่เลยค่ะ อย่างรถเล็กนะคะรถตู้4ล้อทางอู่ก็รับทำนะคะ อย่างคันนี้นะคะ ลูกค้านำมาซ่อมทัสซีค่ะ งานเครื่องเนี่ยทางอู่ก็รับนะคะ ที่ลูกค้าทุกท่านนะคะ ได้เห็นด้านหลังนะคะ จะเป็นการต่อกระบะลอยนะคะ อย่างอันนี้จะเป็นตู้ค่ะ อีกอันนึงนะคะ จะเป็นกระบะลอยบรรทุกน้ำดื่มค่ะ ลูกค้าเนี่ยสามารถมาต่อกระบะลอยไว้ก่อนนะคะ แล้วหลังจากที่กระบะเราต่อเสร็จเนี่ยสามารถนำรถเข้ามาใส่ทีหลังได้ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการตัดผูหัวเก๋งนะคะ ทางอู่เราก็รับทำนะคะ เหมือนคันนี้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นการต่อกระบะลอยนะคะ แต่ว่าตอนนี้จะอยู่ในขั้นตอนการทำสีนะคะ กระบะเนี่ยจะเป็นกระบะคอกนะคะ แล้วก็เปิดแผงได้3ด้านเดี๋ยวลูกค้าจะนำรถฮีโน่เข้ามาใส่ค่ะ สำหรับตู้ 10 บานคันนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยสั่งทำสีใหม่ทั้งตู้เลยนะคะ อู่ของเราเนี่ยจะอยู่ในขั้นตอนการโป๊สีเก็บรอยค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งต่อกระบะใหม่พร้อมทำสีนะคะ ตอนนี้กำลังทำสีอยู่เลยนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าอู่ของเราเนี่ยมีบริการที่หลากหลายมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่อตัวถังรถบรรทุกนะคะ อาทิเช่น ต่อตู้นะคะ ต่อกระบะ ติดตั้งเครนนะคะ ติดตั้งลิฟต์ท้ายนะคะ หรือว่าจะเป็นงานซ่อมเครื่องงานทำสีเนี่ยทางอู่ก็รับทำนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ หรือว่า add ไลน์ @ตรัยมอเตอร์ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ANX, El Orfanato.